วันนี้วันที่3มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่1ที่ข้าพเจ้าอัศนีศรีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริยัติและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตถึงข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตราขัดฉันตุเทวตาสัตธรรมมุนิราชัศสุนันตุสักขะโมคขงังสักเคกามีจารูเปคิริสิกะรัตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะกคามีตรุวนาคหาหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชลาทละวิสะเม ยัคขะคันทัพพะนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวราจะวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนาณกาโลอายมัทันตาธรรมสวนากาโลอายมัทันตาธรรมสวนากาโลอายมัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการณพุทธังปภูชยามิอิมินาสกาเรณธรรมาภูชยามิ อิมินาสก,การณะ,ะสังฆังวิปูชยามิบทที่สามบทกาบภารัตนไตรอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตภว,วตาธโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปันโนภวัโตสาวกสังโทสังฆังนามามิ บทสวดที่4บทสวดนมั App, สการสิทธิคาถานะโมตัสสะภควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต Programm ัสสะภควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,ตัสสะภควะโตโอะระโตสัมมาสัมพุทธะบทที่5บทสวดไตสรสรณคมนะปะนะปาทะพุทธังสารณัะกะฉามิธรรมังสรณัะกะฉามิสังฆังสรณัะกะฉามิ ทุติยมปิพุทธทางสรนังกชามิทุติยมปีทำมังสรนังกชามิทุติยมปิสังคังสรนังกชามิตติยมปิพุทธทางสรนังกชามิตติยมปีทำมังสรนังกชามิตติยมปิสังคังสรนังกชามิบทที่หบทสวดสัจจกิริยาคถานติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนัสจาวเชนะสโสติเมโหตุสมทานติเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสจจวเชนะโสติเมหตุสปทานัทิเมสรารนังอัญยังสังโคเมสรารนังวรังเอเตนะสจจวเชนะโสติเมหตุสปทาบทสวดทีด่7บทสวดพุทธานุสติอิติปิสโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรบ,บุริสนามาสารตสัทธาเทะวะมุสนางคุทโธภควาติ บทที่8ธรรมารุสติสวากขาโตภวาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอกปัญิโกปัจัตตังวิธิโพมิยูหิติบทที่9สังฆาุสติสุป,ปรรปันโนภวโตวสาวกสังโฆชุป,ปรรปันโนภวโตวสาวกสังโฆยาย,ยะปริปันโนภวโตวสาวกสังโฆสามีจิปริปันโนภวโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐานปุริสภุคละเอสะภวโตวสาวกสังโฆ อาหูเนโยปาหูเนโยทัคิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังบุดิเคตังกสาติบทที่สิบรัตนาสูตรยานิทะภูตานิสมาคตานิภูม,มานิวายานิวะอันตาลิเขคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสักกัจจ สุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกรโรถะมนุสิยาปะชายังทิวาจะรัตโตจะหารันติเยพลิงตัสมานิเนรักขะทะอปะมัตตายังกินจิวัตังยังกินจิวิตตังอิทังวาหุรังวาสัคเเคสุวายังรัตนังปะนีตัง นะโนสมังอัธิตถาคะเตนะอิธัมพิอิธัมปิพุทเทรัตนังปะมีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุชยังวิราคังอมะตังปานีตังยะทัตชะคาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะส,ะนสานมสมตถิกิจิอิธรมปิ ธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยำพุทธ,ธะเสยโถปริวัตปริวันนะอีสุจริงสมาธิมานันตะปริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชิติอิรัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทถาจัตตาริเอตานิยุคานิหุติเตทัคคิเนยะสุขตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพภะลานิอิทัมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัติโทนตุเยสุป,ปะยุตตามะนะสาทัพเหนะนิกามิโค นิกามิโนโคตะมะสาสนนำหิเตปัตะปติปัตตาอมาตังวิไคยะวิไคหะลัทธามุธานิพุติงปุยชะมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปะนิปานิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตุยะทินทะ คิโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตุพิวาเตพิอสัมปะกรัรมปิโยตัถูปะมังสัปปุริสังวัฏมิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเกรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยาสัจเจสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระไปเยนะสุเทติสะสุเทสิตานิกิจาปิเตโหนติพุสัปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมา,มาทิยันติอิทัมปิสังเครัตะนังปะนีตังเอเตน,นะสัจเจนะ สวัติโนตุสหาวัสะทัศสสนะสัมปะทายะตายสุธรรมาชะหิตาพะวันติสักกายะทิฏิวิจิกิจจิตันจะสีรับภะตังวาปิยะทัตถิกินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปะมุตโตชะจาพิธานานิอะทัพโพ กาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอาภัพโพโสตัสสะปะตินชะสทายะอทัพะตาทิทะ ปะทัศสะวุตตาอิทัมปิสังเกรัตนางปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวันนักปะคุมเพยะถาพุทธิตะเคคิมหานะมาเสปะทะมัชสมิงคิมเพตถูถป,ปะมังธรรมวรังอะเทสะย นิพาณะคามิงประมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหนตุวะโรวรัญยูวรโทวราหัตโลอนุตตโรธัมมะวรังอเทสติอเทสิอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุราณะปุราณัง ณวังนัติสัมภวังวิรตจิตตายะติเกภะวัสมิงเตขีณะพีชาอาวิรุตอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปานิปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิคนตุยะทีนังยะนีถะภูตานิสมาคะตานิ ภูมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังพุทธังนามาสามะสุวัติขุนตุยาธียานีทะภูตานิสมาคะตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเตขตถาคตังเทวมนุษ,ษ สะูชิตังธรรมังนามัสสามะสุวัตถิหนตุยาียานิทะภูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเขตถาคตังเทวะมนุษษสะูชิตังสังคังนามัสสามะสุวัตถิหตุบที่ 11. อาตานาติยะปริ สัพพะโรคาสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวรมะติกันโตนิพพุตโตจะตุวังเพะวะสัพพิตโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตพระวันพระว,วันตราโย ο, สุขีทีคายุโกระวะ อภิวาธนะสีลินสะนิจจังวุธาปะยายวะัดปะายะโนจัตตาโรธรรมาวัทันติอายุวันโนสุขังพระลัง